ยังรอเลยครับพี่น้อง เอาลูกไปทิ้งไว้ไหนด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมช่องอึ่งออนทัวร์ครับวันนี้จะพามาชมรถบรรทุก หน้าสะพานไทย พม่าครับ แห่งที่สองครับผม อยู่ช่วงระหว่างตรงข้ามตาช่างครับผม คันแรกเปิดด้วยหกล้อครับผม มาแล้วครับ ทั้งหัวลากทั้งหกล้อครับผม รถหล่อวันต่างครับ อันนี้ก็รถก็ ต้องเข้าตาช่างนะครับทุกวันนี้เขาให้เข้าตาช่างครับ นี่เขา barrier barrier กั้นไว้หมดเลยครับ ยาวไปถึงตรงไฟแดงเลยนะครับไฟแดงกระพริบครับ โอ้ไหลกันมายาวๆนะครับน่าจะได้เอกสารกันแล้วนะครับเข้าไปชั่งกัน ไหลกันมา ลืมลืมลืมเลยครับพี่น้อง รถตู้คอนเทนเนอร์ครับ โอ้ตอนนี้ติดแล้วครับ ตอนนี้ยาวมา ถึงนี้เลยทีเดียวครับผม ตอนนี้วุ่นวายไปหมดแล้วครับผมพี่น้อง ตอนนี้ ติดยาวแล้วครับพี่น้อง ตั้งแต่ ทางเข้าหน้าตาช่างเลยครับ ดูความยาวซะก่อนครับ ตอนแรกไม่มีนะครับนู่นครับยาวไปถึงนู่นแล้วครับ